รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร 20 S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไป ปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2050 ด้วยแนวคิด EP Net Zero เพื่อหยุด เลี่ยง ลด ชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเรา เราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกัน บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
จุดเริ่มต้นของการจุดประกาย คือความมุ่งมั่นที่จะเป็นพลังเพื่อคนไทย เพราะทุกการจุดประกายคือพลังที่เชื่อมต่อคนไทยกับอนาคตที่ยั่งยืนตลอดมา 45 ปีปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Energy Time นะคะ อยู่กับดิฉันกัญญาเลขาวัฒนะค่ะ ต้องขอสวัสดีทุกท่านนะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ Energy Time นะคะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าช่วงนี้เราจะมาเจอกันทุกวันเลยนะคะ จันทร์ถึงวันศุกร์เลยทีเดียวนะคะ ก็สามารถมาติดตามให้กำลังใจรับฟังกันได้นะคะ ก็มีเรื่องราวพลังงานเนี่ยนำมาฝากกันเหมือนเช่นเคยนะคะ แล้วก็วันนี้เองค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของผลประกอบการนะคะ ของบริษัทพลังงานทางด้านทำธุรกิจทางด้านไฟฟ้านะคะ ก็โอ้โหมีมากมายหลากหลายเลยทีเดียวนะคะ ก็มีทั้งกำไร กำไรมาก กำไรน้อย กำไรลดลงก็แล้วแต่ทางธุรกิจนะคะ ก็ไปเริ่มต้นกันเลยที่ทางบริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชนนะคะ โดยคุณยุพาพิน วงศ์วิวัฒน์ รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารและประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านการเงินของทางบริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชนนะคะ ซึ่งท่านบอกว่าไตรมาส 3 ของปีนี้นะคะ ทางบริษัทเนี่ยมีรายได้รวมอยู่ที่ 30,674 ล้านบาทค่ะ เพิ่มขึ้น 26% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะ แล้วก็ยังมีกำไรจากการดำเนินงานอีก 1,203 ล้านบาทนะคะ เพิ่มขึ้น 94% เลยทีเดียวนะคะ ก็แน่นอนว่าสาเหตุหลักเนี่ยก็มาจากที่มีการรับรู้ผลการดำเนินงานที่ดีขึ้นของโรงไฟฟ้ากัลฟ์ปลวกแดงหน่วยที่ 1 นะคะ กำลังการผลิตติดตั้งเนี่ย 620 ขอโทษค่ะ 662.5 เมกะวัตต์นะคะ เมื่อวันที่ 31 มีนาคมที่ผ่านมา แล้วก็ยังมีโรงไฟฟ้า SPP 19 โครงการด้วยนะคะ มีอัตรากำไรขั้นต้นสูงขึ้นด้วยนะคะ ยังมีโครงการโรงไฟฟ้า GNS GUT แล้วก็ทาง GSRC ด้วยนะคะ มีปริมาณการขายไฟฟ้าให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.เนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีโรงไฟฟ้าก๊าซ DIPWP ที่โอมานด้วยนะคะ มีโรงไฟฟ้าแจ็คสันที่ประเทศสหรัฐนะคะ แล้วก็ยังทำให้ผลประกอบการเหล่านี้ของเขาเราเนี่ยดีขึ้นด้วย ผลประกอบงานโรงไฟฟ้าดีขึ้นก็แน่นอนว่าก็จะส่งผลมาที่บริษัทใหญ่ด้วยนะคะ โดยกำไรสุทธิส่วนที่เป็นของบริษัทใหญ่เองนะคะ อยู่ที่ 3,360 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 209% เลยทีเดียวนะคะ นอกจากนี้เองยังมีการคาดการณ์ด้วยว่าไตรมาสที่ 4 เนี่ยรายได้ผลประกอบการเนี่ยน่ายังคงเป็นเติบโตไปตามเป้านะ ถึงแม้รัฐบาลเนี่ยจะมีมาตรการปรับลดอัตราค่าไฟฟ้างวดเดือนกันยายนถึงเดือนธันวาคมนะคะที่ผ่านมานะ แล้วก็ยังมีโครงการโรงไฟฟ้าก๊าซ GPD หน่วยที่ 2 เนี่ยที่มีกำลังการผลิตไฟฟ้าติดตั้งอยู่ที่ 662.5 เมกะวัตต์นะคะ ก็ได้มีการเดินเครื่องเชิงพาณิชย์แล้วนะคะ หรือว่า COD ไปตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ ก็ถือว่าทำให้บริษัทเนี่ยมีรายได้มีกำไรค่อนข้างจะเติบโตมากทีเดียวนะคะ ไปต่อกันที่บริษัทที่ 2 นะคะ เป็นยังอยู่กันที่เรื่องของการผลิตไฟฟ้าอยู่นะ เป็นเรื่องของโรงไฟฟ้าอยู่ บริษัท BCPG จำกัดมหาชนนั่นเองนะคะ โดยคุณนิวัฒน์อดิเรก ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท BCPG จำกัดมหาชนนะคะ บอกว่าไตรมาส 3 ค่ะ ทางบริษัทนะคะ มีรายได้จากการดำเนินงานอยู่ที่ 1,564 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 1.3% นะคะ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน แล้วก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 565 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากไตรมาส 2 ที่ผ่านมานะคะ ถึง 180.8% เลยทีเดียวนะคะ ก็ผลการดำเนินงานไตรมาส 3 เนี่ยก็แน่นอนว่าถ้าเทียบกับไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเติบโตขึ้นมากเลยทีเดียว เพราะว่าโรงไฟฟ้าพลังน้ำ น้ำซัน 3A นะคะ แล้วก็น้ำซัน 3B ที่สปป.ลาวเนี่ยผลิตไฟฟ้าได้มากขึ้นนะคะ แล้วยังมีสาเหตุมาจากโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ที่ประเทศไทยเราเนี่ยแหละ แล้วก็โรงไฟฟ้าพลังงานลมที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ เพิ่มขึ้นด้วยนะ ก็ทำให้ทางบริษัทเนี่ยมีรายได้มีผลประกอบการเนี่ยที่ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เองค่ะ ยังรับรู้รายได้เต็มไตรมาสนะคะ จากการดำเนินงานของธุรกิจคลังน้ำมันไทย แล้วก็มีเรื่องของการรับรู้ส่วนแบ่งกำไรที่เพิ่มขึ้นนะคะ จากโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติที่สหรัฐด้วยนะคะ ก็โอ้โหถือว่าเป็น ค่อนข้างจะเป็นปีทองเนาะเป็นไตรมาสทองนะคะของทางบริษัทผลิตไฟฟ้านะคะไปต่อกันที่อีกหนึ่งบริษัทนะคะบริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชนหรือว่า GPSC ค่ะโดยคุณวรวัฒน์นะคะพิทยศิริประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของทาง GPSC บอกว่าในไตรมาส 3 นี้นะคะทางบริษัทเนี่ยก็มีรายได้รวมอยู่ที่ 20,044 ล้านบาทลดลง 38% นะคะจากช่วงเดียวกันของปีก่อนเพราะว่าราคาขายเฉลี่ยไฟฟ้าแล้วก็ไอน้ำเนี่ยที่ค่อยๆลดลงนะคะตามต้นทุนราคาพลังงานก็จะประกอบไปด้วยโรงไฟฟ้า IPP บางส่วนนะคะที่มีการเรียกรับไฟลดลงนะคะ แต่ว่าถ้าไปดูกำไรสุทธิเนี่ยอยู่ที่ 1,790 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 441% เลยทีเดียวนะคะก็เป็นผลมาจากการดำเนินงานของโรงไฟฟ้า SPP ที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ยังมีผลการดำเนินงานของ IPP นะคะก็มีรายได้ค่าความพร้อมจ่ายหรือว่า AP เนี่ยค่อนข้างจะดีขึ้นด้วยจากการหยุดซ่อมบำรุงลดลงนะคะเมื่อเทียบกับปีก่อนนะก็ทำให้งวด 9 เดือนนี้นะคะทางบริษัท GPSC เองเนี่ยมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 3,217 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 112% นะคะเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะก็ยังมีการเติบโตดีอยู่นะคะ
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไปปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2050 ด้วยแนวคิด EP Net Zero เพื่อหยุดเลี่ยงลดชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเราเราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกันบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนพลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
ไปต่อกันที่ทางบริษัท CK Power จำกัดมหาชนนะคะโดยคุณธนวัฒน์ ตรีวิศวเวชนะคะกรรมการผู้จัดการของทางบริษัท CK Power จำกัดมหาชนนะคะบอกว่าในไตรมาส 3 ค่ะทาง CK Power เองนะคะก็มีรายได้รวมอยู่ที่ 2,649 ล้านบาทค่ะลดลง 24.2% นะคะเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนแล้วก็มีกำไรสุทธิส่วนที่เป็นของผู้ถือหุ้นของบริษัทเนี่ย 1,022 ล้านบาทลดลง 30.1% นะคะในขณะที่ 9 เดือนแรกเองเนี่ยทาง CK Power เนี่ยมีรายได้รวมอยู่ที่ 7,901 ล้านบาทนะคะลดลง 9.2% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนแล้วก็ยังมีกำไรสุทธิส่วนที่เป็นของผู้ถือหุ้นของบริษัทเนี่ยอยู่ที่ 919 ล้านบาทนะคะลดลง 61.1% นะคะก็แน่นอนว่าสาเหตุหลักเนี่ยมาจากการลดลงของส่วนแบ่งกำไรจากเงินลงทุนในบริษัทไซยบุรีพาวเวอร์จำกัดนะคะจากปริมาณการขายไฟฟ้าที่ลดลงตามปริมาณน้ำนะที่ลดน้อยลงนะคะแล้วก็ยังมีค่าใช้จ่ายทางการเงินที่สูงขึ้นตามแนวโน้มดอกเบี้ยด้วยนะคะในขณะที่บริษัทไฟฟ้าน้ำเงิน2จำกัดเองเนี่ยก็มีรายได้จากการขายไฟฟ้าเนี่ยลดลงแล้วก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นจากงานซ่อมบำรุงใหญ่นะคะแล้วก็ในส่วนของบริษัทบางเขนชัยจำกัดเองเนี่ยก็มีรายได้ลดลงด้วยเพราะว่าสิ้นสุดการได้รับ adder แล้วนะคะ ในขณะที่บริษัทกันกุลเอนจิเนียริ่งจำกัดมหาชนนะคะโดยคุณโสภชา ดำรงปิยวุฒิประธานกรรมการบริษัทกันกุงเอนจิเนียริ่งจำกัดมหาชนบอกว่าในไตรมาส 3 ค่ะบริษัทนะคะมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 426 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 92.32% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะในขณะที่งวด 9 เดือนเนี่ยมีกำไรจากการดำเนินงานปกติอยู่ที่ 1,321 ล้านบาทนะคะเพิ่มขึ้น 43.99% นะคะ ไปต่อกันที่ทางบริษัทไทยโซล่าเอเนจีจำกัดมหาชนนะคะโดยคุณแคทเธอรีนมารินนท์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยโซล่าเอเนจีจำกัดมหาชนนะคะบอกว่าในไตรมาส 3 ค่ะทางบริษัทเนี่ยมีรายได้จากการขายและการให้บริการรวมอยู่ที่ 559.4 ล้านบาทนะคะเพิ่มขึ้น 68% เลยทีเดียวนะคะจากช่วงเดียวกันของปีก่อนแล้วก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 120.6 ล้านบาทนะคะอันนี้ลดลงเล็กน้อยนะคะจากปีก่อนซึ่งเท่ากับ 121.5 ล้านบาทค่ะในขณะที่งวด 9 เดือนนะคะมีรายได้จากการขายและก็การให้บริการรวมอยู่ที่ 1,388.5 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 39.3% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนนะแล้วก็ยังมีกำไรสุทธินะคะอยู่ที่ 506.1 ล้านบาทนะคะนี้ลดลง 19.8% โดยกำไรจากการดำเนินงานไตรมาส 3 นะคะที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็แน่นอนว่าเป็นสาเหตุหลักมาจากการที่มีการ เดินเครื่องเชิงพาณิชย์ของโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ที่ญี่ปุ่นนะคะมีกำลังการผลิตตามสัญญาอยู่ที่ 133 เมกะวัตต์แล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยยังมีการปรับขึ้นค่า FT ด้วยนะคะอย่างไรก็ตามทางไทยโซล่าเอเนจีเองเนี่ยเขาก็ตั้งเป้าว่ารายได้รวมปีนี้น่าจะทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์เพราะว่าโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะคะก็ที่ญี่ปุ่นเนี่ยได้มีการเดินเครื่องแล้วในไตรมาสที่2นะคะแล้วก็ไปปิดท้ายกันค่ะที่ทางบริษัท TPC Power Holding จำกัดมหาชนนะคะโดยคุณกนกทิพย์จันทร์พลังศรีประธานคณะกรรมการบริหารของทาง TPC Power Holding นะคะบอกว่า 9 เดือนแรกค่ะทางบริษัทนะคะมีกำไรสุทธิ 182.87 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 31.1% นะคะจากช่วงเดียวกันของปีก่อนแล้วก็มีรายได้รวมอยู่ที่ 2,229 ล้านบาทนะคะเพิ่มขึ้น 13.8% นะคะก็หลักๆแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่า บริษัทพลังงานในเรื่องของไฟฟ้าเนี่ยก็ไตรมาส 3 นะคะหรือว่าทาง 9 เดือนแรกเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีผลประกอบการที่ค่อนข้างจะน่าพอใจเนาะมีกำไรเพิ่มมากขึ้นนะคะก็สาเหตุเนี่ยมาจากคือก็ค่าไฟฟ้าก็ปรับเพิ่มขึ้นเนาะก็ทำให้บริษัทเขาเองเนี่ยก็มีการเติบโตขึ้นนะคะ นั่นก็เป็นเรื่องราวพลังงานนะที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของผลประกอบการนะของบริษัทพลังงานทางด้านไฟฟ้านะคะก็นำมาฝากกันนะคะแต่ว่าวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะแต่ว่าก่อนจะจากกันไปค่ะอย่าลืมนะคะให้กำลังใจการติดตามกันได้นะคะไม่ว่าจะเป็นที่เว็บไซต์ thainews-online.com นะคะเว็บไซต์ energytimeonline.com นะคะหรือว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียนะคะ YouTube Channel นะคะ Instagram Podcast Facebook Fanpage นะคะแล้วก็ TikTok นะคะก็สามารถติดตามกันได้ทุกช่องทางเลยนะคะวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
จุดเริ่มต้นของการจุดประกาย คือความมุ่งมั่นที่จะเป็นพลังเพื่อคนไทย เพราะทุกการจุดประกายคือพลังที่เชื่อมต่อคนไทยกับอนาคตที่ยั่งยืนตลอดมา 45 ปีปตท จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไป ปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2050 ด้วยแนวคิด EP Net Zero เพื่อหยุด เลี่ยง ลด ชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเรา เราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกัน บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร 20 S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน